สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดลอง วัดค่า ซี ซี เอ ของแบตเตอรี่นะครับ โดยเราได้ติดตั้ง Super Capacitor ขนาด หนึ่งร้อย ฟาราด อนุกรมกันทั้งหมด หก ตัว จะได้ค่าความจุ สิบหกจุดหก ฟาราดนะครับ โดยเราติดตั้ง Super Capacitor ขนานกับแบตเตอรี่ครับ ไอตัว capacitor ก็จะอยู่ด้านขวาของแบตเตอรี่ครับ ก็จะเห็นว่า Super Capacitor ต่อผ่านฟิวส์ขนาด แปดสิบ แอมป์ เข้าไปที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนขั้ว ลบของ Super Capacitor ก็ต่อเข้ากับขั้วลบของแบตเตอรี่ครับ ต่อไปเราก็จะมาวัดค่า ซี ซี เอ ของแบตเตอรี่หลังจากที่เราขนาน Super Capacitor เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ แรงดันที่วัดได้ สิบสองจุดแปดสี่ โวลต์ ค่า ซี ซี เอ ที่วัดได้ สามร้อยสามสิบหก ซี ซี เอ ความต้านทานภายในที่เราวัดได้ สิบจุดสี่แปด มิลลิโอห์ม